เอาก็คักได้ n h a ได้บานนี้นะ่ะ n h a ได้สิบลายเมตรเซาเมตรกุ้ยได้สามพักได้นี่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 เข้า,<ร>าแล้วเออมาแล้วบานนี้นะตีนรถตีนรถลิฟแล้วลิฟลิฟนี่ดำน้ำไปแล้วเนื่งมันดึงไปเลย ดึงไปจนสุดก็แล้วเราจะมาจกนี่ไปมึงบน้นี้วาบบอวาบน้ำบอวาบน้ำบอนี่โอ้แมนอย่างบานี้บอไรบอไร,อรมันจะจกใส่กาบไหลคืนมึงตายบา้ดนี่บอมันเข้าในท่อแล้วเข้าในท่อแล้วเข้าในท่อแล้ว พูดออกพูดละเด็ดว้าพูดไปพุดละบ้านี้นะ่ะเออสิบเมตรนีไ่ได้อยู่มามาเบิ่งกันลด,ดน้อยๆเนี่ยมันดึงพี่ลึกแทะมาเถอะมาเถอะเดวมันตีกันขึ้นมาพี่ บาดีหน้ามาแล้วมันหักรู้ไปมาตักขึ้นออกนี่บึงดูออกหลายซำไหจวดจวดวาบเลยมาถ้าาพูดนัแห้งวาบมาแต่พูดนะเบื้งแม่มาป่มา,มาจังไดนบาดีนะพูดนะพูนไหนเป็นไดบาดีเออได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง <c oughs> ปดอันละมาโจกพี่ออก ปาดโหแห้ง่าทะเลตัวนี้นะบัดนี้ <laughs> ไปใส